สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะพามาชมการตัดแต่งไอริส เรามาดูไอริสก่อนนะครับ ไอริสนะครับเป็นพืชที่มีเหง้าอยู่ทางใต้ดินนะครับ เวลาเราจะตัดแต่งนะครับ เราจะไม่นิยมตัดแต่งโดยใช้กรรไกรใหญ่ตัดตรงตัวบริเวณใบนะครับ ไอริสนะครับเราไม่สามารถคุมเรื่องของความสูงของต้นได้นะครับ แต่เราจะทำการตัดแต่งโดยเราจะดึงตัวใบเหลืองใบแห้งครับออกจากแปลงปลูกหรือว่าดึงใบที่มีความยาวเกินกว่าที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับออกจากแปลงปลูกเพื่อที่จะเป็นการคุมระดับแทนที่เราจะเป็นการกำหนดระดับของไอริสแทนนะครับ ส่วนเรื่องระดับไอริสเนี่ยจะอยู่ที่ตัว layer ของตัวไม้พุ่ม เช่นถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ที่อยู่ทางด้านหน้าครับ ความสูงอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซน แต่ถ้าถอยหลังมาอยู่เป็น layer สองหรือหรือ layer สามนะครับอาจจะสูงได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบ เซนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าไอริสครับจะมีใบเหลืองใบแห้งอยู่ทางด้านล่างเนี่ยครับ เราสามารถที่จะใช้มือครับในการดึงหรือสางใบออกได้ อันนี้เราทำเป็นประจำนะครับ แต่เราจะสังเกตได้ว่าตัวอย่างในคลิปนะครับ ด้วยความที่ว่าเราปลูกมานานแล้ว เราไม่ได้มีการที่สางออกหรือหรือออกเพื่อทำการปักชำใหม่ครับทำให้อาจจะเกิดการหมักหมมของเชื้อโรคหรือเชื้อราได้ อย่างตัวในคลิปครับ เราจะสังเกตได้ว่าต้นไอริสครับจะมีการเข้าทำลายของเชื้อรา สิ่งที่เราควรทำนะครับ คืออันดับแรกอะเราจะต้องถอนตัวไอริสของแปลงเนี่ยครับออกมาก่อน เมื่อเราถอนออกมาแล้วนะครับ ให้เราทำการแยกหน่อหรือกิ่งที่เป็นเชื้อรากับไม่เป็นเชื้อราครับออกจากกันนะครับเราสังเกตว่าเนี่ยถ้าเราไม่ทำการถอนออกอะครับเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะเกิดแบบเชื้อราสะสมได้ง่าย เราก็จะเอาต้นที่เป็นเชื้อราครับออกเลยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าลองดูตัวนี้ก็ได้ครับเห็นไหมมันจะมีอาการของโรคเนี่ยครับ อันนี้เราก็ไม่นิยมใช้นะครับ ก็คือจะเอาออกก่อน เพื่อที่ว่าเวลาเราไปปลูกใหม่อย่างเงี้ยครับ จะได้ไม่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อราในแปลงปลูกได้ เราก็จะทำการแยกกอไปเรื่อยๆนะครับ จะหากอที่ไม่เป็นเชื้อรา หรือเป็นน้อยที่สุดอาจจะมีติดมาบ้าง อันนี้ไม่เป็นไร หรือไม่วิธีแก้ครับ อาจจะใช้พวกยาฆ่าเชื้อราครับ ผสมน้ำแล้วก็ชุบก่อนปลูกช่วยได้ พอเราได้กอที่ ไม่มีเชื้อราแล้วครับให้ทำการแยกกอนั้นเก็บไว้ก่อน และเราทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอหมดแปลงแล้วครับ ให้ทำการพรวนดิน และทำการปลูกไอริสที่ไม่มีเชื้อรากลับเข้าไปสู่แปลงใหม่ อาจจะมีการเว้นระยะเรื่องของ การพักดินนะครับอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันเพื่อให้ดินได้รับแสงแดดและฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรคในแปลงพ่วงด้วยก็ได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตัดแต่งต้นไอริส ต่อไปเราจะมาตัดแต่งต้นไหนต่อฝากติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ